นี่ค่ะ ยามกลางคืน ใบเขาจะหุบเข้านะคะ สวัสดีค่ะ ยายอินดี้จะพามาดูความสวยงามของคล้านกยูงเขียวกันค่ะ คล้านกยูงเขียวเป็นไม้ใบ ไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งที่ใบเขาสวยงามมากค่ะ ใบเขาไล่เฉดสีถึง4เฉดสีเลยนะคะ ลวดลายเขาสวยงามมาก มีเอกลักษณ์ในตัวเองค่ะ ใบเขาคล้ายหางนกยูงค่ะ บางคนเขาก็จะเรียกว่า นกยูงลำแพน ว่านนกยูงลำแพนค่ะ เห็นไหมคะ แล้วหลังใบเขาก็จะมีสีม่วงเข้มค่ะ ซึ่งสวยมาก ก้านเขาก็เป็นสีม่วงเข้มค่ะ มีเงาอยู่ใต้ดิน ดินที่ปลูกก็เป็นดินร่วนนะคะ ดินร่วนที่ระบายน้ำได้ดีค่ะ เขาไม่ชอบแดดจัดนะคะ ชอบแดดร่มรำไรค่ะ ต้นนี้ยายอินดี้ซื้อมาตั้งแต่ต้นเล็กๆค่ะ แล้วก็เอามาลงดินเลยค่ะ ดินต้องเป็นดินร่วนระบายน้ำได้ดีนะคะ แล้วก็รดน้ำเช้าเย็นค่ะ แล้วก็ให้อยู่ใต้ต้นไม้ยิ่งดีนะคะ ถ้าเกิดเราลงดิน เขาชอบแดดร่มรำไรค่ะ ถ้าเราดูแลรักษาเขาดีๆ ใบเขาจะมันวาวเหมือนใบพลาสติกเลยค่ะ ต้นนี้2ปีแล้วค่ะ ใบก็เลยจะใหญ่มาก เขามีเง่ามีหน่อนะคะ สามารถเอามาแยกเง่าปลูกขยายพันธุ์ได้เลยค่ะ แล้วก็ราคาไม่ตกด้วยนะคะ นี่ค่ะ ยามกลางคืน ใบเขาจะหุบเข้านะคะ นี่ค่ะ เวลากลางวันเขาก็จะแบกมา นี่ค่ะ มาถ่ายให้ดูกันเลย บางคนก็เลยเชื่อว่าเป็นไม้อธิษฐาน เป็นไม้เสี่ยงทายค่ะ ส่วนมากเขาจะปลูกในบ้าน ในห้องรับแขก หรือร้านค้าค่ะ แต่ยายอินดี้ปลูกข้างศาลพระพิฆเนศกับใกล้ห้องพระ แล้วก็จะเดินมาคุยกับเขาทุกวันเลยค่ะ เพราะยายอินดี้คิดว่าเขามีความรู้สึก มีความต้องการ มีความรักเหมือนมนุษย์เรานี่แหละค่ะ ก็เลยเดินมาคุยกับเขา แล้วก็ทำให้ใบเขาสวยงามมากๆค่ะ ใครจะทำตามยายอินดี้ก็ได้นะคะ เพราะยายอินดี้คุยกับต้นไม้รู้เรื่อง ไม่คุยกับคนไม่มีใครเข้าใจค่ะ <laughs> แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า